ไม่แฟร์กับเขา เปิ้ลไอริณไม่คิดซ้ำเติมใคร พูดครั้งสุดท้ายปมแช่งใบเตยสุธีวัน เปิ้ลไอริณไม่คิดซ้ำเติมใคร พูดครั้งสุดท้ายปมแช่งใบเตยสุธีวัน เจ้าตัวเผย รู้สึกว่าขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไป และสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้น มันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขา เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมาสักระยะแล้วสำหรับกรณีที่โลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปเก่าในอดีต ของนักร้องสาวเสียงดีอย่างเปิ้ลไอริณเมื่อ เก้า ปีก่อน ที่เคยกล่าวถึงใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม กับประเด็นปมหึงหวงในครั้งเก่ากับฉากเลิฟซีน ระหว่างเปิ้ลและดีเจแมน จนเป็นที่มาของประโยคไม่ขอโทษได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตาราง ซึ่งเปิ้ลได้บอกว่าไม่ว่าตนเคยแช่งใครก็อยากจะขออโหสิกรรม เปิ้ลไอริณไม่คิดซ้ำเติมใคร พูดครั้งสุดท้ายปมแช่งใบเตยสุธีวัน ล่าสุด ยี่สิบห้า พฤษภาคม เปิ้ลได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง ในงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award ประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยเธอบอกว่า ขอพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะรู้สึกว่าขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไป และสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้น มันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขา ขออนุญาตพูดเรื่องนี้ที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะเปิ้ลมีความรู้สึกว่า ขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไป และสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้น และมันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขา เราก็อยากจะให้จบเรื่องเก่าๆได้แล้ว เพราะอย่างที่บอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ชอบเห็นใครโดนทับถม เราไม่อยากจะทำแบบนั้น ในความหมายที่พูดวันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไหม จริงๆแล้วในคลิปไวรัลที่ได้เห็นกัน เปิ้ลก็บอกว่าเปิ้ลไม่อยากซ้ำเติมใครนะคะ อันนั้นสัมภาษณ์มาเป็นเดือนแล้ว จริงๆแล้วด้วยเซนส์เรา เรารู้สึกว่าวันหนึ่งมันต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เราก็เลยพูดเผื่อเอาไว้ แต่เราก็ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมใคร เขาเริ่มคำถามมาด้วยคำว่า เวลาโดนเราสาปแช่งเรารู้สึกยังไง เราก็เลยหัวเราะแล้วบอกว่าเปิ้ลสาปแช่งเขามากกว่ามั้ง ก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ค่ะ แม่มาก่อนการ จริงๆเปิ้ลก็มาก่อนการของเปิ้ลมานานแล้วนะคะ เป็นคนทำอะไรหลายอย่าง กล้าที่จะเรียกร้องเรื่องของเด็กที่โดนละเมิดทางเพศด้วย เปิ้ลก็ทำอะไรดีๆหลายอย่างนะคะ อภัยหรือยัง เปิ้ลให้อภัยก่อนหน้านั้นไปแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเคยบอกผู้จัดการเปิ้ลแล้ว ว่าเขาต้องขอบคุณเปิ้ลด้วย ถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้น ตัวเขาอาจจะไม่เปรี้ยงก็ได้ เขาฝากผู้จัดการมาบอกแล้ว เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว ไม่ได้ติดใจอะไรใครทั้งนั้นแล้วค่ะ เป็นไปได้อยากนิพพานไปเลย ไม่อยากโกรธ ไม่อยากเกลียดใครทั้งสิ้นแล้วค่ะ คือเปิ้ลเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันในการเกิดขึ้น จริงๆเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะสละตัวเอง เพื่อที่จะได้มาบทเรียนของเขา งานหมอดูเข้ามาไหม จริงๆเปิ้ลก็เคยดูดวงอยู่แล้วที่อังกฤษ แต่ไม่ได้รับดูดวงใคร เพราะมันเหมือนเป็นการที่เราไปยกกรรมของใคร ต้องปฏิบัติธรรมขั้นสูงเลย เปิ้ลเลยคิดว่าอยู่ของตัวเอง เอาตัวเองให้รอดพอแล้วค่ะ